บทที่หนึ่ง แนวความคิดทั่วไปทางการตลาด บทนำ การตลาดมีความเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของผู้บริโภคเป็นอย่างมาก ทั้งนี้จะเห็นได้จากว่าการตลาดได้พยายามที่จะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายสินค้าและหรือบริการจากผู้ผลิตหรือผู้ขายไปยังผู้ซื้อหรือผู้บริโภค การตลาดยังมีหน้าที่ที่สำคัญในการที่ทำให้สินค้าและหรือบริการไปถึงมือผู้บริโภคคนสุดท้าย ซึ่งหน้าที่ของการตลาดจะประกอบไปด้วยหน้าที่การวิเคราะห์ความต้องการและพฤติกรรมของตลาด หน้าที่การแลกเปลี่ยน หน้าที่ในการอำนวยความสะดวก หน้าที่เกี่ยวกับส่วนผสมทางการตลาด หน้าที่ในการวิจัยการตลาด หน้าที่ในการสื่อสาร และหน้าที่ในการรับผิดชอบต่อสังคม การตลาดมีความเป็นมาหรือเปลี่ยนแปลงจากอดีต หรือกล่าวอีกนัยว่ามีการวิวัฒนาการการตลาดจากอดีต ซึ่งวิวัฒนาการการตลาดได้เกิดขึ้นต่อเนื่องจากการผลิตและการขาย แนวความคิดทางการตลาดได้มุ่งเน้นถึงการตอบสนองความต้องการ หรือความพอใจของผู้บริโภค มากกว่าที่จะเน้นการผลิตและการขายสินค้าแต่อย่างเดียว ซึ่งการเน้นการผลิตและการขายสินค้าเป็นเรื่องแนวความคิดการผลิต แนวความคิดผลิตภัณฑ์ และแนวความคิดการขาย นอกจากนี้ยังมีแนวความคิดทางการตลาดในอุดมคติที่ได้มุ่งเน้นถึงความสร้างสรรค์ให้กับส่วนรวม ซึ่งได้แก่ แนวความคิดการตลาดมุ่งสังคม แนวความคิดการตลาดมุ่งระบบ และแนวความคิดการตลาดมุ่งมนุษยชาติ การตลาดเป็นศาสตร์หรือความรู้ที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์อื่นๆ ได้แก่ เศรษฐศาสตร์ สังคมศาสตร์ มนุษยวิทยา จิตวิทยา คณิตศาสตร์ กฎหมายธุรกิจ การเงิน การบัญชี การผลิต บุคลากร และอื่นๆ สนใจสั่งซื้อหนังสือติดต่อ ไลน์ ไอ ดี อาร์ โอ เอส อี พี ที ยู ที โอ อาร์ หรือ Rosep Tutor นะครับ